เนี่ยเขาก็จะแต่งชุดที่ตัดเย็บมาจากผ้าบาติก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแสดงออกถึงความเป็นทางการของประเทศเขานะครับ รวมถึงสื่อ บทเพลง การนิยมบทเพลงคือหลายครั้งที่ผมได้คุยกับเพื่อนชาวอินโดนีเซียเนี่ยเขาค่อนข้างมีความชอบในลักษณะบทเพลงร็อกหรือบทเพลงลักษณะป๊อปแบบที่ไทยนิยมครับก็คือลักษณะรสนิยมอะไรก็จะคล้ายคลึงกันมาก แล้วก็หลาย ๆ อย่างอย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับศาสนา ผมรู้สึกว่า อิสลามในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างจาก อิสลามในประเทศอื่น อย่างเช่น ลักษณะของประเทศบรูไนอย่างที่น้องทัศน์ได้กล่าวไปนะครับที่ว่าค่อนข้างจะมีความเข้มงวด แต่ว่าในกรณีของอินโดนีเซียเนี่ยก็จะมีการปรับให้เหมาะกับบุคลิก หรือเหมาะกับสังคมของอินโดนีเซีย อย่างเช่น ในเรื่องบางเรื่อง อย่างเช่น เรื่องการเลี้ยงสุนัขนะครับเลี้ยงสุนัขในประเทศไทยเนี่ยสำหรับชาวมุสลิมเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ต้องห้าม หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม อาจจะต้องมีพิธีกรรมบางอย่าง ที่มาชำระบาปนั้นไป แต่ว่าในกรณีของประเทศอินโดนีเซียเนี่ย ก็มีการจูงหมากันโดยปกติ มีการเลี้ยงหมากัน ถามเพื่อนก็บอกว่าอ่ะฉันก็เลี้ยง 3 ตัว 4 ตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมอินโดนีเซีย ซึ่งผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะมีความ ประหลาดใจนะฮะว่ามีลักษณะที่แตกต่างจากอย่างที่คิดเอาไว้ อีกอย่างหนึงก็คือความสมัยใหม่ ความเป็นสมัยใหม่ของชาว วัยรุ่นของอินโดนีเซียนะครับ คืออย่างง่าย ๆ ไปเยาวชนคนไทยที่ไปแลกเปลี่ยนตรงนั้นเนี่ยถามกันดูว่าใครมีแฟนกันบ้างหรือยังอะไรอย่างนี้ผู้หญิงมีแฟนกันบ้างหรือเปล่า ก็ส่วนมากก็จะโสดกัน แต่ถ้าลองไปถามของเพื่อนๆชาวอินโดนีเซียเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะครับ ก็ ผู้หญิงก็บอกว่าฉันก็มีแฟนกันหมดแล้ว บางคนก็มีแฟนเป็นต่างชาติบ้างคือเขาบอกว่า ฉันเป็นผู้หญิงใช่ ฉันเป็นผู้หญิง แต่ว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะไป เข้าหาผู้ชายก่อนเหรอฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ฉันชอบได้ก่อนเหรอฉะนั้นแล้ว การเข้าหา ผู้ชายของผู้หญิงอินโดนีเซียก็ไม่ใช่เรื่องที่ประหลาดแต่อย่างใด ก็หลายคนก็มีแฟนกันทั้งนั้นนะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการตื่นตัวในการเกิดขึ้นของประชาคมอาเซียนเนี่ยผมว่ามันเท่าที่ได้คุยกันเนี่ยก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยศึกษาในด้านไหน อย่างเช่น คุยกับบางคนที่มาจากคณะแบบ คณะ นิเทศศาสตร์นะครับ Communication Arts หรือว่าคณะที่เกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์ หรือคณะที่เกี่ยวกับ International Relations อะไรเงี้ยฮะก็จะมีความสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับเขาได้ แต่ว่าบางคนที่เรียนเหมือนกับคณะวิทยาศาสตร์ หรือคณะที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะรู้สึกว่า ก็มีความสำคัญก็ เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับเขาได้ แต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ความรู้สึกที่เกี่ยวเนื่องกันตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นคล้ายๆกับเจ้าภาพของการตั้ง เขาเรียกอะไรนะ สำนักงานของประชาคมสำนักงานขององค์การอาเซียนสำนักงานของอาเซียนนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามีความเป็นเจ้าภาพมากกว่าชาติอื่นในอาเซียนครับ
ครับ สิ่งหนึ่งที่อาทิตย์นำเสนอมานะครับเป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าเราควรให้ความเอาใจใส่กับเรื่องเล็กน้อยที่เขากับเราแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการเลี้ยงสุนัขอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยมีประสบการณ์นะครับในการทำแลกเปลี่ยน inbound นะครับแล้วก็มีเด็กที่เป็นเด็กมุสลิมจากประเทศบรูไนมา ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เราก็ไม่รู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเลี้ยงสุนัขได้เลี้ยงสุนัขไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงกับสุนัขทุกครั้งที่เขาเจอ เราก็เลยนึกว่าเขากลัวหมา แล้วก็ไปแซวเขาว่าเอ้ยถ้าอยู่ไปที่เนี่ยที่นั่นหมาเยอะนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเขาพยายามที่จะไม่โดนตัวสุนัขแต่จริงๆแล้วก็เขาไม่ได้กลัวอะไรเงี้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราเองเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเยาวชนอยู่แล้วเราจะต้องเติบโตไปด้วยกันเนี่ยก็ควรจะให้ความใส่ใจนะครับในเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆอย่ามองข้ามว่ามันเป็นประเด็นที่ ถ้าฉันไม่สนใจมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะนำไปสู่ การเกิดความขัดแย้งในระดับที่มันใหญ่กว่าได้นะครับ ต่อมาในประเทศกัมพูชาครับเป็นยังไงบ้างที่กัมพูชาที่ได้ไปมา Royal University of Phnom Penh ใช่ไหมครับ ครับ
ครับก็ถ้า จากที่ฟังแบงค์มันมี2คำถามก็คือเปรียบเทียบระหว่างเยาวชนไทยกับ ประเทศที่ไปใช่ไหมครับงั้นขอตอบคำถามแรกก่อนละกันระหว่างเยาวชนไทยกัมพูชาที่ผมได้มีโอกาสไปที่ RUPP นะครับมันทำให้รู้สึกเหมือนกลับไปดูละครเรื่องแฟนฉันอีกหนึ่งรอบแต่ว่าเป็นละครที่เป็นละครจริงเป็นเรียลิตี้เลยนะครับเพราะว่าภายในมหาวิทยาลัยเรายังรู้สึกได้ถึงความเป็นอดีตของเมืองไทยในสมัยก่อนยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศกัมพูชาแล้วก็ไม่มีเครื่องปรับอากาศแล้วก็ ภายในมหาวิทยาลัยก็จะมีร้านขายของชำเล็กๆซึ่งในร้านขายของชำเนี่ยก็จะเป็นร้านที่ มีคูก้าซึ่งพวกของอาหารหรือว่าขนมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนำเข้ามาจากประเทศไทยแล้วก็จะขายในราคาที่แพงกว่านิดนึงเนี่ยนะครับแล้วก็ข้างในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะมีการเล่นหมากเก็บเล่นโดดหนังยางอะไรแบบนี้ครับซึ่งผมรู้สึกว่าในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ไกลๆอยู่ แถบชนบทก็ตามเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรที่เขาเล่นกันแบบนี้แล้วนะครับนี่ก็เป็นความแตกต่างแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กวัยรุ่น ในกัมพูชาเขาก็จะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะทำกิจกรรมอาสากันแบบชวนกันไปนั่นไปนี่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติอะไรแบบนี้ครับหรือว่าบางส่วนเนี่ยเขาก็จะไปเที่ยวมันจะมีแถบหนึ่งที่เรียกว่า Riverside นะครับเป็นแถบที่อยู่ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวังของทางกัมพูชาเขาก็จะเป็น คล้ายๆร้าน ผับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเยาวชนเด็กๆพวกนี้ ปี 2 ปี 3 ปี 4เงี้ยเขาก็จะพากันไปตรงนั้นนะครับสำหรับความเตรียมพร้อมของเยาวชนกัมพูชาสำหรับอาเซียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้เยาวชนไทยหรือว่าใครก็ตามที่กำลังดูอยู่เนี่ยบอกลูกบอกหลานก็ได้ครับว่าทุกวันนี้เนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่ใกล้เคียงหรือดีกว่าเราบางทีอาจจะเอาไปเปรียบกับกัมพูชาได้แล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เยาวชนกัมพูชาเนี่ยเขาเรียนปริญญากัน ครั้งละ2ใบ นะฮะโดยเฉพาะนักศึกษาหรือว่านิสิตใน RUPP เนี่ยนะครับเขาเรียนกัน2ใบเลยใบที่1เนี่ยจะเป็นใบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษาด้วยความที่ประเทศของเขาเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยพวกบริษัทหรือว่า ธุรกิจต่างๆที่เข้ามาลงทุนในกัมพูชาส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทข้ามชาติหรือว่าบริษัทที่ต้องใช้ทักษะภาษาอังกฤษในการสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ยนิสิตนักศึกษาเขาก็จะต้องเรียนวิชาหรือว่าปริญญาที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นอันดับที่1อันดับที่2ก็จะเป็นสิ่งที่เขาชอบนะฮะอันนี้มันกลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องกลับมาระแวงหรือว่าระวังแล้วว่าอีก2ปีข้างหน้าปุ๊บ เรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่น่าจะทันเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความต่างระหว่างการตื่นตัวของเยาวชนไทยกับ ที่กัมพูชาครับ
ครับผมก็ ในเรื่องปริญญา2ใบเนี่ยคิดว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เด็กไทยหลายคนก็พยายามนะครับแต่ว่าเด็กไทยเนี่ยก็อาจจะถอดใจเร็วไปสักนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่า มันหนักหน่วงทั้งคู่นะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนเป็นใบที่1เอาอันไหนเป็นใบที่2ดีนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะครับเรากลับมาที่ประเทศเวียดนามครับที่เวียดนามเป็นยังไงบ้างสำหรับเด็กๆของเขาเห็นว่ารอบนี้รอบที่ไปเนี่ยได้ไปเจอ2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเป็น International Studies กับอีกกลุ่มหนึ่งเรียนเป็น Thai Studies นะครับก็น่าสนใจ
ค่ะ สำหรับที่เวียดนามนะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะมีอย่างหนึ่งที่คล้ายกับฟิลิปปินส์ก็คือว่าแยกกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นักระหว่างเด็กไทยกับเด็กประเทศบ้านเขาอะนะคะเพราะว่าด้วยกิจวัตรประจำวันรูปร่างหน้าตาลักษณะนิสัยเนี่ยเราคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะถ้าไม่บอกว่าเออเนี่ยฉันเป็นคนเวียดนามพูดภาษาเวียดนามเนี่ยก็จะไม่ทราบ แล้วก็ที่เราได้ไปทำกิจกรรมเนี่ยมีกลุ่มหนึ่งก็คือมาจาก International Studies แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นแบบเป็น Thai Studies ก็คือเรียนภาษาไทย แล้วเขาก็พยายามพูดภาษาไทยกับเรา เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวของเขานะคะว่าที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าอาเซียนในส่วนรวมเนี่ย มันค่อนข้างมีมากอยู่ แต่ว่าจากที่ได้คุยกับเพื่อนๆชาวเวียดนามมาจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าความตื่นตัวเนี่ยมันมีมากแต่ว่าไม่ทั่วถึง ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ในแง่ที่ว่าถ้าเกิด เด็กหรือว่าเยาวชน ในกลุ่มที่ไม่ได้เรียนทางด้าน international studies หรือว่า Thai studies เอยอะไรก็ดีเนี่ยก็จะไม่ได้มาคลุกคลีหรือว่าจะไม่ได้มีความตื่นตัวในเรื่องของอาเซียนมากเท่าที่ควร หรือว่าบางคนก็ไม่มีเลย กลับเป็นว่าจะไปสนใจไปโฟกัสทางด้านการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า เพราะที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนขยันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเบนไป แต่ว่าในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดโฟกัสมาทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือว่าทางด้านเมืองไทยหรือภาษาไทยอย่างเงี้ยความตื่นตัวของเขาแบบมีล้นมากนะคะเขาก็ทราบแล้วก็รู้ลึกจริง ๆ เกี่ยวกับอาเซียน แล้วก็เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น gap อยู่เหมือนกันระหว่างสองกลุ่มที่ตื่นตัวมากกับไม่ตื่นตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ครับก็เสริมจากแน็กกี้สักนิดหนึ่งนะครับจากการไปเวียดนามเนี่ยก็ เด็กเวียดนามเราอาจจะกล่าวได้ว่าเราเห็นเด็กใน2ลักษณะนะครับลักษณะอย่างแรกเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มที่รู้สึกว่าเรียนพอและฉันขอไปหาชีวิตของตัวเองดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มแรกนี้เนี่ยก็จะเรียนแค่เหมือนกันเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามไปหาชีวิตของเขาไปทำงานอะไรของเขากับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เราไปได้เจอเนี่ยคิดว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กกลุ่มที่พยายามนะครับซึ่งเด็กเวียดนามเนี่ยลักษณะอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของเขาคือว่าแต่ละคนเขาจะมี vision ของเขาส่วนตัวที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาอยากจะทำอะไรแล้วเขาจะมุ่งหน้าไปทางไหนอะไรเงี้ยนะครับก็คนนี้เขาก็จะเรียนของเขาไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะไปจบที่อะไรเนี่ยมันก็แล้วแต่คนคือบางคนเนี่ยเรียนมาอีกด้านหนึ่งแต่ว่าชีวิตท้ายสุดแล้วไปหักมุมอีกด้านหนึ่งก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในกิจกรรมแลกเปลี่ยนที่เราไปกันเนี่ยนะครับแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยเราไปกันอยู่ประมาณ10วันนะครับเฉลี่ยโดยประมาณนะครับประมาณ10วันซึ่ง10วันนี้เนี่ย เราไปกันงบประมาณเนี่ยนะครับส่วนหลักๆก็จะเป็นงบประมาณส่วนหนึ่งมาจากรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งก็มาจากภาษีประชาชนซึ่งการไปทำกิจกรรมเนี่ยแน่นอนว่าเราสิ่งหนึ่งที่เราไปเนี่ยคือเราอยากให้ได้รับประสบการณ์ในสถานที่จริงแต่ว่า เราก็ไม่ได้ว่าเอางบประมาณตัวเนี้ยมาเที่ยวเล่นอะไรกันอย่างเดียวตามภาษาของเด็กนะครับ ในทุกๆประเทศที่เราไปเนี่ยนะครับเราก็จะมีธีมมีโจทย์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราให้เด็กๆของเราลองสังเกตมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เขาสนใจว่าในแต่ละประเทศที่เขาไปเนี่ยเขาสนใจในเรื่องอะไรแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่น ในกัมพูชาเนี่ยก็อาจจะสนใจในเรื่องของวิถีชีวิตของวัยรุ่นของเขาที่แตกต่างกันออกไปกับเรานะครับหรือว่าในฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็ให้ความสนใจกับในเรื่องประเด็นในเรื่องของการศึกษาที่เขาเพิ่งจะกำลังจะเปลี่ยนระบบใหม่นะครับในเวียดนามเนี่ยก็อาจจะ โฟกัสไปถึงเรื่องเรียกได้ว่าเป็นชื่อที่ถูกพูดที่พูดมากที่สุดนะครับพูดถึงมากที่สุดตลอดทริปเราไปอยู่10วันเนี่ยเราได้ยินชื่อนี้มากกว่า100ครั้งนะครับก็คือชื่อของผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของเขาก็คือท่านประธานาธิบดีคนแรกนะครับท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์นะครับในส่วนของ อินโดนีเซียเนี่ยก็ เป็น quote เด็ดของเขาก็ว่าได้ที่เขาบอกว่าเขาเป็น unity in diversity นะครับก็เป็นเรื่องที่ เด็กของเราสนใจส่วนในบรูไนเองเนี่ยก็อาจจะให้ความสำคัญกับสภาพ สังคมแล้วก็ในเรื่องของความคิดศาสนาวัฒนธรรม รวมถึงกฎหมายอะไรต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อยากจะให้ทุกคนเล่าถึงงานที่ตัวเองได้มีโอกาสไปทำนะครับ ว่า เรา ถ่ายทอดมันออกมายังไงนะครับในเรื่องที่ตนเองสนใจนะครับ ขอเริ่มจากประเทศไหนดีครับ เป็นอินโดนีเซียก่อนละกันนะครับครับผมขอเชิญอาทิตย์นะครับ
ครับก็ในกรณีของประเทศอินโดนีเซียนะครับก็คือว่าเมืองที่ผมไปเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวไปว่าเป็นเมืองยอกจาการ์ตานะครับจริงๆออกเสียงว่ายอกยาการตาอะไรประมาณเนี้ยฮะก็คือมันเป็นเมืองที่เป็นชื่อ ของวัฒนธรรมดั้งเดิมของอินโดนีเซียนั่นคือวัฒนธรรมของพุทธมหาเอ้ยขอให้อ่ะพุทธ เป็นวัฒนธรรมแบบฮินดูพุทธใช่เป็นวัฒนธรรมแบบฮินดูพุทธนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมแรกเริ่มที่เกิดขึ้นในสังคมอินโดนีเซียในยุคอดีตนะครับฉะนั้นแล้วมันจะมีวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน แล้วอีกอย่างก็คือชื่อเมืองเนี่ยน่าสนใจก็คือว่า ยอกยาเนี่ยเป็นชื่อเมืองที่อ้างอิงมาจากเมืองในประเทศอินเดียนั่นก็คือเมืองอโยธยาซึ่งเขาก็ปรับชื่อให้พ้องกับสำเนียงของคนอินโดให้กลายเป็นยอกยาแต่ว่าความหมายก็จะแตกต่างกับอยุธยาในของไทยนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องไปศึกษาในประเด็นอื่นแต่ว่าในส่วนที่ผมได้เห็นในส่วนที่ผมได้ศึกษาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทางวัฒนธรรม นะครับการจัดการวัฒนธรรมในหลายๆด้าน ปัจจุบันสังคมอินโดนีเซียเป็นสังคมอิสลามอย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันนะครับแต่ว่ามีวัฒนธรรมหลายส่วนมีโบราณสถานหลายแห่งที่เป็นลักษณะ โบราณสถานยุคดั้งเดิมก็คือเป็นวัฒนธรรมยุคโบราณที่เป็น พุทธบ้างพราหมณ์บ้างอย่างเช่นเมืองที่ผมไปเนี่ยยอกยาการ์ตาเนี่ยก็จะมี2สำคัญเลย2สิ่งสำคัญเลยก็คือปรามานันแล้วก็บุโรพุทโธซึ่งสิ่งที่เราเจาะจงสนใจมากก็คือส่วนของบุโรพุทโธส่วนนี้จะเป็นส่วนที่มีความน่าสนใจมากๆในการจัดการทางวัฒนธรรมนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนจะมีลักษณะคล้ายเนินมาก่อนเป็นลักษณะเนินซึ่งชาวบ้านก็ทำมาหากินปกติเป็นชาวบ้านที่เป็นชาวมุสลิมเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากด้วยจึงใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ในการทำมาหากินเป็นปกติซึ่งหลังจากที่มีการค้นพบบุโรพุทโธแล้วเนี่ยก็เลยมีการเข้ามาจัดการพื้นที่ตรงนั้นของรัฐ นะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีการค้นพบแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นก็เลยทราบได้ว่าเป็นพุทธสถานแบบพุทธมหายานที่เป็นแบบเมื่อพันปีที่แล้วแต่เมื่อมีการจัดการทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีการ ย้ายบ้านหรือว่าครัวเรือนของประชาชนซึ่งเป็นชาวมุสลิมเนี่ยให้ไปอยู่พื้นที่อื่นตรงนี้เกิดความขัดแย้งกันนะครับคือเมื่อตอนที่เราได้ไปเนี่ยก็ได้มีการมาอธิบายคือมีตัวแทน ชุมชนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบไปหาข้อมูลอะไรมามากแต่ว่าเป็นสิ่งที่ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แบบนั้นมาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นทีนี้แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นมุสลิมแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นพุทธฉะนั้นแล้วรัฐจะต้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ซึ่ง เขาก็มีการจัดการพื้นที่ที่ดีพอสมควรนะครับก็คือมีการจัดสรร พื้นที่โดยรอบให้เป็นหมู่บ้านทางวัฒนธรรม โดยจัดเป็นกลุ่ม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 แล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมของตัวเองไว้นะครับอย่างบางบ้านก็แบบอาจจะขาย สาธิตการทำหม้อบางหมู่บ้านสาธิตการทำประติมากรรมจาก เถ้าภูเขาไฟอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการจัดการทางวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะได้ผลพอสมควร เพราะว่าชาวบ้านก็ยินยอมให้มีการย้ายบ้านตัวเอง แล้วก็ไปตั้งอยู่ในชุมชนที่จัดไว้ดังกล่าว แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่าเขายังให้ชาวบ้านที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะฮะเข้าไปจัดการ แล้วก็เข้าไปดูแล พื้นที่ของบุรพุทโธด้วย อย่างเช่นในประเทศไทยเราเนี่ยส่วนของโบราณสถานเนี่ยโดยส่วนมากก็จะเป็นหน้าที่ในการดูแลจากกรมศิลปากรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมาดูแลเลยว่าพื้นที่ตรงนี้แตกนะ พื้นที่ตรงนี้รั่วนะ หรือมันมีการบุกรุกอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า อย่างเงี้ย ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รอบนอกตรงนั้น ซึ่งถึงแม้จะเป็นชาวมุสลิมเนี่ยก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับพุทธสถานอันนั้นนะครับ แล้วก็ บางคนก็ยังส่งลูกหลานของตัวเองเนี่ยไปศึกษาในมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะเข้ากลับมาที่บ้าน แล้วก็มาทำการดูแลรักษา แล้วก็ มาดูแลรักษาบุโรพุทโธ ซึ่งเป็นการสร้างความมีส่วนร่วมระหว่างรัฐ และก็ชุมชนได้เป็นอย่างดี อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ มันเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าวัฒนธรรมของอินโดนีเซียเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลาย และมีการยอมรับในความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากพอสมควร เนื่องจากตัววัฒนธรรมของอินโดนีเซียนี่มีความชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นลักษณะ ค่อนข้างเป็นพหุวัฒนธรรม ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมหลักจะเป็นมุสลิม เป็นอิสลาม แต่ว่าเขาก็มีการยอมรับเรื่องรามเกียรติ์มีการเชิดหนังที่เป็นเรื่องรามเกียรติ์ที่เป็นตำนานเกี่ยวกับ อวตารของพระวิษณุ หรือว่ามีลักษณะความเชื่อที่เป็นผีอะไรเงี้ยอยู่มากมาย ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัว แสดงให้เห็นได้ชัดว่าเป็นลักษณะแบบสังคมพหุวัฒนธรรม มีความยอมรับในวัฒนธรรมที่แตกต่าง แล้วก็สามารถผสานรวมกันได้ภายในสังคมเดียว โดยปราศจากความขัดแย้ง อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับ
ครับผมสิ่งที่อาทิตย์กำลังนำเสนอมานะครับก็อาจจะกล่าวว่า จริงๆแล้วสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า ใน New Public Management นะครับการ จัดการภาครัฐแบบใหม่เนี่ยเขาก็พยายามที่จะนำเสนอว่า สิ่งที่รัฐควรจะทำในปัจจุบันนี้เนี่ยรัฐไม่ควรจะคิดตั้งตัวเองเป็นใหญ่เป็นเจ้าของแล้วพยายามจัดการกับทุกสิ่ง ฉันอยากจะรื้อถอนฉันรื้อออกไปเลยฉันจะเอาอะไรมาตั้งฉันตั้งแต่ว่าสิ่งที่ NPM กำลังบอกหรือ New Public Management กำลังบอกเนี่ยนะครับคือการจะทำยังไงให้คนซึ่งเป็นชุมชนโดยรอบนั้นเนี่ยพยายามเข้ามามีส่วนร่วมกับรัฐ สร้างให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของร่วมกันแล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องช่วยกันดูแลนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ การบริหารงานภาครัฐแนวใหม่เนี่ยกำลังให้ความสนใจแต่ว่าในกรณีของไทยเองเราอาจจะยังไม่เห็นสิ่งนี้ชัดเท่ากับการจัดการในบุโรพุทโธนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว การไปเยี่ยมชมในเขาเรียกว่าอะไรโบราณสถานหลาย ๆ ที่ของเมืองไทยเองเนี่ยนะครับแม้แต่ในอยุธยาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะได้เห็นภาพของการมีส่วนร่วมของชุมชนค่อนข้างน้อยนะครับจะแยกกันชัดเจนระหว่างศาสนาโบราณวัตถุโบราณสถานกับชุมชนที่อยู่อาศัยนะครับก็อาจจะเป็นการจัดการคนละแบบกันนะครับ ในส่วนของประเทศบรูไนนะครับเราจะยังอยู่กันในเรื่องของรัฐอิสลามนะครับก็เลยกลับมาที่ประเทศบรูไน ในประเทศบรูไนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเรื่องที่เราสนใจ
จริงต้องบอกก่อนว่าคือบรูไนเนี่ยมีเรื่องให้ศึกษาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา เรื่องการกีดกันทางเพศนะครับ sex discrimination หรือเรื่องสถาบันสุลต่าน สิ่งแวดล้อมต่างๆเรื่องน่าศึกษามากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีงานเขียนเกี่ยวกับบรูไนมากนักการศึกษาในประเทศบรูไนมากนัก แต่ทีนี้ผมเลือกที่จะศึกษาในเรื่องของ MIB MIB เนี่ยย่อมาจากมาเลเซียอิสลามิก แล้วก็เบอราจา เบอราจาเนี่ยแปลว่าสถาบันสุลต่านนะครับ แปลไทยก็คือชาติศาสตร์กษัตริย์นั่นแหละครับ ชาติมาเลเซียศาสนาอิสลาม แล้วก็สถาบันสุลต่าน ผมสนใจตรงนี้เพราะผมรู้สึกว่า ไม่กี่ประเทศในโลกแล้วนะฮะที่มีสถาบันกษัตริย์ และไม่กี่ประเทศในโลกที่น้อยลงมาอีกที่มีระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เหมือนกับบรูไนผมอยากจะรู้ว่า สถาบันกษัตริย์เนี่ยเขามีวิธีการ ต้านทานกระแสไม่ว่าจะเป็นทุนนิยม โลกาภิวัตน์หรือว่าประชาธิปไตยอย่างไรนะครับ ให้ยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ซึ่ง เราก็ได้คำตอบว่าไอหลักการ MIB เนี่ยแหละคือแก่นหรือว่าเป็น key สำคัญที่เขาต้อง ที่เป็นตัวช่วยธำรงรักษาสถาบันสุลต่านของบรูไนไว้รวมถึงการเป็นรัฐอิสลามที่เข้มข้นแบบนี้ด้วยนะฮะคือเราถึงเราจะพูดว่าเขาเป็นรัฐอิสลามเข้มข้นนะฮะแต่เขาคนบรูไนเนี่ยจะเคลมว่าเขาเนี่ยเขาเป็น moderative Islamic คือเป็นสายกลางนะฮะคือเขาจะมองตัวเองเป็นกลางนั่นแหละแต่เราก็จะมองว่าเออ เขาค่อนข้างจะเข้มข้น ทีนี้ในตัวของ MIB เนี่ยมันเหมือนเป็น นักรัฐศาสตร์เราจะใช้คำว่า civil religion หรือว่าเป็นศาสนาของ พลเมือง คือคนเขาก็จะเชื่อว่าเนี่ยเป็นหลักการเป็น philosophy of the state เป็นปรัชญาที่อยู่ภายในรัฐนะฮะกล่าวก็คือ หนึ่งคือชาติมาเลเนี่ย คนเชื้อสายมาเลเนี่ยคือชาติพันธุ์หลักของเขานะฮะเหมือนที่เราเชื่อว่าเป็นคนไทยแต่ในความจริงแล้วเนี่ยในบรูไนก็มีหลายชาติพันธุ์เล็กๆน้อยๆเหมือนที่เรามีกะเหรี่ยง มีม้งมีเย้าอย่างนั้นนะฮะเขาก็จะมีเหมือนกันแต่เขาก็จะสถาปนาว่าชาติมาเลเนี่ยเป็นชาติพันธุ์หลักของเขานะครับซึ่งชาติมาเลเนี่ยสร้างมาได้เพราะมีสุลต่าน นะฮะบรูไนเนี่ยตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวนะครับเกาะใหญ่มาก สมัยก่อนเนี่ยมีกษัตริย์บรูไนคนหนึ่งเก่งมาก เขาสามารถตีรวบเกาะบอร์เนียวให้เป็นหนึ่งเดียวกับอาณาจักรบรูไนได้เลยนะครับ ก็แต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีอาณานิคมอังกฤษเข้ามา ในคนที่ชื่อว่าเจมส์บรูคคนนี้เขาก็จะเข้ามาเฉือนเอา แผ่นดินไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งเหลือแค่ประเทศบรูไนเล็กๆที่เห็นทุกวันนี้นะฮะซึ่งเราจะเห็น pattern นะครับคล้ายๆกับประวัติศาสตร์เสียดินแดนบ้านเรานะครับสมัยก่อนอยุธยาแผ่นดินกว้างใหญ่แล้วเราโดนฝรั่งเศสโดนอังกฤษแย่งไปแย่งไปแย่งไปจนเหลือเป็นลูกขวานทองของเราเราจะเห็น pattern เดียวกันนั่นก็หมายความว่าเพราะมีสุลต่านเนี่ยแหละฮะที่คอย ดำรงรักษาประเทศชาติบรูไนของเราไว้นะครับเพราะฉะนั้น ชาติบรูไนกับสุลถ้าไม่มีสุลต่านก็ไม่มีประเทศบรูไน นี่คือหลักการที่เขาคิดนะครับแล้ว ซึ่งอันนี้เนื้อหาที่น่าสนใจเนี่ยอยู่ในลองไปหาอ่านดูได้ในงานของอาจารย์ธงชัยนะครับชื่อเรื่องสยามแมปนะครับจะใช้หลักการเดียวกันเลยคือคุณเห็นแผนที่คุณจะเห็นความเจ็บปวดจากการที่คุณต้องเสียดินแดนไปแล้วคุณจะต้องรักษาผืนดินแผ่นนี้ไว้แล้วใครที่ทำให้เราได้แผ่นดินผืนนี้มาก็คือสุลต่านนะครับเพราะงั้นในเรื่องชาติเนี่ยสนับสนุนสุลต่านเต็มตัว ทีนี้มาในเรื่องของศาสนาอิสลามอันนี้ต้องเข้าใจบริบทศาสนาอิสลามของเขาก่อนนะครับว่าศาสนาเขาเนี่ยอยู่ติดกับชีวิตของประชาชนบรูไนแบบแทบทุกวินาทีเลย เราจะไปเปิด conference ที่ไหนนะครับเราจะเปิดการบรรยายที่ไหนนะครับ เขาก็จะมีนักเรียนของเขานะฮะมันนำสวดเหมือนกับเป็นสวดอวยพรอะไรอย่างเงี้ยครับแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะแบบไปอย่างเงี้ยก่อนกินข้าวก็จะมีมาสวดอะไรก็คือศาสนาอยู่ติดกับชีวิตเขา ค่อนข้างจะสมบูรณ์ แล้วเขาก็จะใช้ลัทธิที่เป็นอย่างที่เราเรียกว่าเทวสิทธิ์ก็ได้นะฮะก็คือ องค์อัลเลาะห์เนี่ย แบ่งอำนาจมาให้กับสุลต่าน ให้สุลต่านคนนี้ปกครอง คนของเขาเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ศรัทธาในสุลต่านเท่ากับคุณไม่ศรัทธาในอัลเลาะห์คุณไม่ศรัทธาในศาสนาอิสลาม นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตัวศาสนาอิสลามเขาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการทำให้ ตัวสถาบันกษัตริย์เขายังคงอยู่ได้ ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ย ตัวกษัตริย์เองก็ใช้ศาสนาอิสลามเป็นเครื่องช่วยเพิ่มพระราชอำนาจพระราชบารมีให้กับตัวเองด้วยนะครับทุกวันศุกร์เนี่ย สุลต่านเขาจะออกมาละหมาดกับประชาชนนะครับในมัสยิดทองคำก็เขาจะใช้ว่า Golden Mosque ของเขานะครับเป็นมัสยิดที่มีชื่อเหมือนกับกษัตริย์องค์นี้เลยเขาจะมาละหมาดกันแล้วก็ มีให้ประชาชนมีปฏิสัมพันธ์ได้คือเขาเน้นความใกล้ชิดผ่านศาสนานะครับทุกครั้งที่จะมีการกล่าว speech เขาก็จะขึ้นต้นประโยค speech ของเขาว่าในนามแห่งพระอัลเลาะห์หรือว่าในแด่เสรีภาพของพระอัลเลาะห์อะไรทั้งหลายแหล่อย่างนี้นะครับเขาจะใช้ศาสนาเป็นการอ้างความชอบธรรมของเขาอยู่ตลอดเวลานะฮะ ในเรื่องของไลฟ์สไตล์เราก็จะเห็นมิติที่คล้ายๆบ้านเรานะฮะเวียดนามเนี่ยเขาบอกเขาได้ยินชื่อคุณโฮจิมินห์10 รอบเนี่ย สำหรับบรูไนเนี่ยเราได้ยินการกล่าวถึงสุลต่านเนี่ย 20-30 รอบเลยก็ว่าได้นะครับอาจารย์ที่เขาเลคเชอร์ก็จะพูดถึงนะครับเพื่อนที่เราพูดก็จะยกมาถึงเขาได้พาเราไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะฮะซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็น พิพิธภัณฑ์ที่นำเสนอแต่ ตัวสถาบัน กษัตริย์ของบรูไนมันจะเป็นเครื่องราชตะกรุตภัณฑ์นะครับราชบรรณาการทั้งหลายแหล่จากเอกอัครราชทูตก็ดีผู้นำรัฐก็ดีที่เอามาบรรณาการให้แก่สุลต่านเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่มากนะครับ รูปของเขารูปสุลต่านกับรูปพระราชินีผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียก อะไรองค์ราณีหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็จะมีรูปของสององค์นี้ติดอยู่ในทุกสิ่งก่อสร้างนะครับห้องอาหารห้องประชุมห้องที่เราเรียนกันอะไรต่างๆก็จะมีรูปของสองคนนี้นะครับในเครื่องทรงสีทอง ก็เรียกว่าเขาพยายามสร้างความน่าเคารพน่าชื่นชมให้กับเขานะครับ ทีนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดนอกจาก MIB แล้วมันมีอีกหนึ่งอย่างซึ่งคือนั่นคือน้ำมัน อันนี้สำคัญมากเพราะเราอย่าลืมว่าการที่มีคนออกมาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ไม่ว่าจะเป็นสมัยฝรั่งเศสอเมริกาก็ดีมันเกิดจากเขาไม่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเท่าเทียมทางด้านเศรษฐกิจนะครับแต่ทีนี้พอมันมีน้ำมันเนี่ยซึ่งเป็นทุนที่ใหญ่ของเขามากๆเนี่ยนะครับคอยหล่อเลี้ยงอยู่เนี่ยเขาก็สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ปัญหาคนว่างงานปัญหาความไม่เท่าเทียมทางการเงินเขาจัดการได้ธุรกิจทุกอย่างก็เลยรวมศูนย์อยู่ที่ สถาบันกษัตริย์นะครับ ซึ่งเป็นรัฐบาลของเขาด้วยสถาบันกษัตริย์เขาไม่มีทางเปิดให้เอกชนเข้ามาลงทุนในบรูไนได้เลยเขามีกฎอยู่ว่าถ้าเอกชนจะเข้าต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในบรูไนเนี่ยคุณต้องมี partnership เป็นคนบรูไนเนี่ย 50% ซึ่งมันเยอะมากนะครับแล้วมันเสี่ยงสำหรับประเทศบรูไนซึ่งไม่มีทรัพยากรที่น่าสนใจไปกว่าน้ำมันซึ่งน้ำมันเนี่ยก็ถูก take over และเรียบร้อยโดยบริษัทเชลซึ่ง มี partnership กับตัว รัฐบาลบรูไนเองนะครับเพราะฉะนั้นกระแสทุนนิยมซึ่งมันจะเป็นกระแสที่สร้างความไม่เท่าเทียมในสังคมเนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาในบรูไนได้เลยนะครับบรูไนเขาจึงสามารถควบคุมตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันน่าสนใจมากนะสายว่าใน 30-40 ปีข้างหน้าเนี่ยน้ำมันบรูไนเนี่ยคงจะใกล้หมดแล้วล่ะนะครับเราก็น่าสนใจว่า ถึงจุดนั้นเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อเขาไม่มีทุนที่พอจะมาหล่อเลี้ยงประชาชนของเขานะฮะ ตัวศาสนากับตัวความรักในชาติของเขาเนี่ยจะเพียงพอไหมกับการหล่อเลี้ยงสถาบันกษัตริย์ของเขา ครับผมก็เป็นโจทย์ที่ทิ้งให้คิดนะฮะ
ครับผมสิ่งที่ทัชกำลังพยายามเสนอในเรื่องของ MIB นะครับก็อาจจะกล่าวง่ายๆว่าเขาใช้หลักการในเรื่องของการนำสิ่งที่ เขาเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองเนี่ยมาทำให้อีกสิ่งหนึ่งซึ่ง อาจจะมีความศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่า ทรงพลังอำนาจมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ในตัวสิ่งนั้นมากขึ้นนะครับก็ ถ้าจริงๆแล้วถ้าเอามาเทียบกับบ้านเราเนี่ยอย่างที่ทัศบอกงานชิ้นหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเทียบได้ค่อนข้างแทบจะวาง ทับกันได้เลยนะครับแต่ว่าเราก็ พยายามพิจารณานะครับในมุมที่เหมือนแล้วก็ต่างกันออกไปนะครับทีนี้เราพูดถึงว่าที่บรูไนเนี่ยมีองค์สุลต่านนะครับเป็นเหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นผู้นำในหลายๆเรื่องมีการละหมาดอะไรมาพร้อมกันด้วย ในเวียดนามครับมีอีกท่านหนึ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเหมือนกันนะครับซึ่ง แทบ ตอนนี้เนี่ย มีลัทธิใหม่ๆขึ้นมามากมายนะครับซึ่งบูชาท่านนี้คือ โฮจิมินห์นะครับยังไงเดี๋ยวขอให้แน็กกี้ลองเล่าถึงท่านโฮจิมินห์ในเวียดนามสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะสำหรับท่านโฮจิมินห์เนี่ยนะคะในประเทศเวียดนามเนี่ยก็ คล้ายๆคล้ายๆกับที่น้องทัศพูดมาเมื่อกี้ในบรูไนเหมือนกันก็คือว่าเขาถูกพูดบ่อยมากนะคะพูดบ่อยมากทั้งไกลแล้วก็ทั้งอะไรเองเนี่ยไม่ว่าบางครั้งเนี่ยสำหรับคนรุ่นแก่ๆเองเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงโฮจิมินห์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะแบบเริ่มน้ำตาคลอๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาซาบซึ้งมากๆเลยก็คือท่านเสียไปแล้วแต่ว่าlegacy ของท่านเนี่ยยังคงอยู่นะคะแล้วก็คนเวียดนามเนี่ยจะชอบ quote คำพูดของโฮจิมินห์ไว้เยอะมากเพื่อที่เป็นแรงผลักดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คนเวียดนามเองเป็นแรงบันดาลใจให้แบบขยันให้ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสู้ชีวิตคนเวียดนามก็เลยมีความขยันมากแล้วก็หนึ่งในนั้นส่วนหนึ่งก็คือมาจากคำพูดหลายๆคำพูดของท่านโฮจิมินห์นะคะ บางทีเนี่ยถาม